เผยจุดพบร่างน้องมาวิน ไม่เคยคิดเลยว่าจะเจอตรงจุดนี้ จากกรณีการตามหาน้องมาวินวัย สิบแปด ปี หลังพลัดตกเจ็ตสกีจมน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งเหตุเกิดเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิจากหลายจังหวัด รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ได้มีการออกระดมกำลังค้นหาทั้งทางน้ำใต้น้ำและทางอากาศในที่สุดเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจยกเลิกภารกิจค้นหาลงเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยวันนี้ที่ทางด้านเขื่อนศรีนครินทร์ได้มีการระดมกำลังทีมเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกครั้ง ตามหานายมาวินเป็นครั้งที่สอง โดยครั้งนี้ได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากหลายหน่วยงาน เบื้องต้น สิบแปด หน่วยงานจากทั่วประเทศ ใช้กำลังคนมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นายนายสราวุธขำดีอายุ สามสิบแปด ปี กู้ภัยมูลนิธิพิทักษ์การ ชุดเฉพาะกิจส่วนกลางเปิดเผยว่า การรวมตัวในครั้งนี้เกิดจากเมื่อครั้งที่แล้ว ค้นหาน้องมาวินไม่พบ ในครั้งนี้อยากจะลองค้นหาอีกครั้ง เพื่อให้ญาติได้นำน้องมาวิน กลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้าน โดยการกลับมาในครั้งนี้ได้มีการนำอุปกรณ์ที่สามารถค้นหาใต้น้ำได้มากขึ้น มาใช้เพิ่มเติม เช่น พวกเครื่องซาวเดอร์ เครื่องโซน่า โดรน เรือที่มากขึ้น อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานทั่วประเทศ เบื้องต้นตอนนี้มีประมาณ สิบแปด หน่วยงาน และมีกำลังพลมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ นาย ล่าสุดทางด้านเจ้าหน้าที่สามารถค้นหาน้องมาวินพบแล้ว โดยลอยอยู่ใต้น้ำ ลอยสูงจากดินประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ระดับความลึกที่วัดได้ตอนแรกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร แต่ทั้งนี้ระดับความลึกยังยืนยันได้ไม่คงที่ เพราะว่าอยู่ในน้ำ